ยกมันอยู่ไอ้สัส
มาดูพนักงานเกาะครับ คนหนึ่งก็ เพิ่งมาจากชายแดน หนีหน้างานมาขุดมัน อีกคนก็ ทิ้งรับเหมาก่อสร้างแล้วตอนนี้ ไปหาขุดมันดีกว่า อ่ะดูเข่งแรกครับ ว่ามันจะยกลงหรือเปล่า เออเดี๋ยวสังเกตดูไอ้ตัวนี้ด้วยนะ เนี่ย เราเอาเชือก เชือกเอ่อเชือกล่มแดงเนี่ยรัด กับเอาเชือกผูกวัวนะรัดมันจะแตกต่างกันเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ดูเชือกแดงฝั่งนี้ครับว่ามันจะเทออกหมดไหม ถ้ามันเทออกหมดแสดงว่ามันเป็นที่เชือกนั่นแหละ เชือกมัน นั่นครับ เออแต่ว่าผ้าเนี่ยมันมันเทออกไม่หมดเนาะ ผ้าตัวนี้ เพราะว่า มันความยาวมันไม่เท่ากันนะมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะมันถึงจะได้ครับ แต่แบบนี้ก็ดีอยู่ก็เหลือนิดเดียวไม่เป็นไรนะ แต่อยากให้ดูเนี่ย ตะขอใหม่ของเราเนี่ย ทำใหม่เดี๋ยวมันจะใช้งานได้หรือเปล่า